ไปดูคนชอบทุเรียนเนี่ยต้องดูข่าวนี้เลยนะ
โอ้โฮชอบมากส่วนตัว
มีเงิน 5บาท 10 บาทกินได้
จริงเหรอ
จริงๆที่ลำปางนะเขาบอกว่าที่ลำปางนะฮะคนที่ชื่นชอบทุเรียนต้องพอใจแน่นอนเมื่อเจอกับราคาทุเรียนพูละ
ค่ะ
5-10 บาทครับเอาใจคนงบน้อยครับ ที่แผงขายทุเรียนหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีในเขตเทศบาลนครลำปางอำเภอเมืองลำปางนะครับที่นี่มีร้านค้าที่ปกติเนี่ยเป็นร้านขายลาบครับต้องปิดชั่วคราวในช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายนของทุกปีฮะเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนมาขายทุเรียนราคาถูกแบบนี้เลยครับเริ่มต้นพูละ5บาท
โอ
10บาท้และ15บาทนี่
นี่จริงนะ นี่ของจริง
อันนี้ไม่ ได้จ้อจี้นะเรื่องจริงนะอันนี้นะ
<chuckles> ค่ะ
ขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามน้ำหนักเลยซึ่งราคาพูละ5บาท10บาทนี่ใครผ่านไปมาก็มันต้องลองแล้วล่ะ 5บาท10 บาทเนี่ยโอ้โหนิดเดียวเองนะต้องได้ลองสักหน่อยเพราะว่าต้องมีคนแวะอุดหนุนตลอดเลยนะครับตรงนี้
ใช่ ค่ะ โอ้โฮ ต้องขายดีแน่เลยในช่วงนี้
ใช่แล้ว
ซึ่งทางด้านเจ้าของร้านบอกว่าจัดโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าที่เป็นนักเรียนนักศึกษา และคนวัยทำงานแรงงานทั่วไปเลย โดยหากใครมีเงิน 5 บาท 10 บาท ก็สามารถที่จะหยิบทุเรียนไปทานได้เลย ซึ่งที่ร้านก็จะมีพันหมอนทองก้านยาว ขายกล่องละ 150 บาท ขายดิบขายดีค่ะ ซึ่งทุเรียนที่วางขายที่ราคาถูกก็จะเป็นพันหมอนทองจันทบุรีและระยอง ซึ่งทุเรียนที่ร้านนี้รับประกันความอร่อยนะคะนำทุเรียนที่ดีมีคุณภาพหวานหอมมาวางขาย ซึ่งหากใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะซื้อทุเรียนในราคาถูกนี้ได้ ที่แผงขายทุเรียนอยู่บริเวณด้านหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีจังหวัดลำปางค่ะโอ้โห
โอ้โห อย่างนี้ต้องไปแล้วล่ะครับนะ
คือมี 5 บาท 10 บาท ถ้าคิดดูเรามี 20 บาท เราเอาพูละ
ก็
5 บาท เราก็ได้ตั้ง
ได้4 ภู
4 พูนะ ถูกไหม
ไปเลยไหมอยู่ตรงไหนนะ <laughs> อยู่ตรงไหนนะหน้า
<chuckles> แหม